สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นการประชุมก่อนเปิดชั้นเรียนของคุณครูจรรยาศรีบัวหลวงนะคะ ซึ่งคราวนี้ก็จะเป็นรอบวงรอบที่สองแล้วนะคะ ในวันนี้ก็เดี๋ยว ของคุณครูจรรยาจะเป็นรายวิชาภาษาไทยห้าค่ะ รหัสวิชาททหารสามสามหนึ่งศูนย์ห้าใช่ไหมคะ นั้นในส่วนรายละเอียดต่างๆ ขอเชิญครูจรรยาเลยค่ะ
ค่ะ เรียนท่านรองผู้อำนวยการ ท่านรองรัตยาวิเศษพลกรัง ท่านรองฝ่ายวิชาการ เรียนคุณครูเกษินีศรีวรรณา หัวหน้าฝ่ายวิชาการและผู้เชี่ยวชาญประจำกลุ่ม PLC sikhiu แปด และสวัสดีเพื่อนสมาชิก PLC ทุกคนค่ะ ดิฉันคุณครูจรรยาศรีบัวหลวงค่ะ วันนี้จะเปิดชั้นเรียนในรายวิชาภาษาไทย ห้า ค่ะ รหัสวิชาททหาร สามสามหนึ่งศูนย์ห้า เรื่องที่เปิด ห้องเรียนสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ PLC ในวันนี้ก็คือการจับใจความสำคัญจากวรรณคดีเรื่องสามก๊ก ซึ่งใช้รูปแบบการสอนก็คือ เค ดับเบิลยู แอล ร่วมกับการตั้งคำถามแบบ ห้า ดับเบิลยู กับ หนึ่ง เอช นะคะ วันนี้ ปัญหาของนักเรียนที่ได้จัดกิจกรรมขึ้นวันนี้ก็คือนักเรียนขาดทักษะในการจับใจความ จากเรื่องที่อ่านนะคะ โดยใช้รูปแบบ เค ดับเบิลยู แอล พัท เพื่อเชื่อมโยงความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่ แล้วก็ใช้เทคนิค ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช เพื่อช่วยให้นักเรียนตั้งคำถามได้ดียิ่งขึ้น ในส่วนจุดเน้นนะคะ ที่อยากจะให้ท่านผู้เชี่ยวชาญ ท่านรองผู้อำนวยการ แล้วก็สมาชิกได้สังเกตก็คือในช่วงที่นักเรียนตอบคำถาม แล้วก็ร่วมกันตั้งคำถาม แล้วก็ในช่วงที่นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมในใบงาน ซึ่งในครั้งนี้จะมีใบงานให้นักเรียนทั้งหมด สาม ตอนค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวรรณคดีสามก๊กค่ะ เอ่อ ในส่วนของการ ร่วมสังเกตชั้นเรียนนะคะ จะขอความอนุเคราะห์ของ เอ่อ จากอาจารย์นริศลานะคะ ช่วยสังเกตกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง แล้วก็กลุ่มที่หก สำหรับอาจารย์ศิรินาถขอความช่วยเหลือในการสังเกตกลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้า แล้วก็กลุ่มที่สามค่ะ สำหรับรายละเอียดที่จะเปิดชั้นเรียนในวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ ขอเชิญท่านรองรัตยาให้กำลังใจคุณครูผู้สอนเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับ วันนี้นะคะเป็นการเปิดชั้นเรียนของคุณครูจรรยาศรีบัวหลวงนะคะ ซึ่ง ได้จัดการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยห้านะคะ แล้วก็ตามรายละเอียดที่คุณครูจรรยาแจ้งในที่ประชุมนะคะ ก็คือเป็นการจัดการเรียนการสอนวรรณคดีสามก๊กนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้แน่นอนว่าต้องแฝงคุณธรรมแน่นอนนะคะ แล้วก็เทคนิควิธีการสอนที่คุณครูจรรยานำมาใช้ก็คือ เค ดับเบิลยู แอล นะคะ ซึ่งเทคนิคตัวนี้เป็นเทคนิคสำคัญมาก แล้วก็ตรงประเด็นที่คุณครูจรรยาเลือกมาเลย เพราะว่าเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการอ่านนะคะ เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการอ่าน เพราะฉะนั้นถือว่าตรงประเด็นเลยทีเดียว แล้วคุณครูจรรยาก็ยังมาเสริมเทคนิคการอ่านตรงนี้ ด้วยการใช้เทคนิคให้นักเรียนได้รู้จักตั้งคำถามนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะก็คิดว่านะคะคุณครูจรรยาน่าจะทำได้ดี เพราะว่าจากการเปิดชั้นเรียนไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีแล้วก็ได้มีการแนะนำเทคนิคต่างๆที่จะมาใช้ครั้งนี้ด้วย ก็ขอให้กำลังใจคุณครูจรรยานะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ วันนี้เราก็จะไปสังเกตชั้นเรียนของคุณครูจรรยาศรีบัวหลวงนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยห้า นักเรียนกลุ่มเป้าหมายก็คือนักเรียนชั้นม หกทับแปดนะคะ ที่ห้อง สาม หกสามสี่ ใช่ไหมคะ ในเรื่องที่สอนวันนี้คือการจับใจความสำคัญจากวรรณคดีเรื่องสามก๊ก โดยเน้นการใช้เทคนิคแบบ เค ดับเบิลยู แอล plus ร่วมกับ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะคะ
นั้นสำคัญไฉน ชื่อนั้น มีส่วนบ่งบอกอะไร เหมือนชื่อเอ่อสมาชิกใน แต่ละคนในห้องพูดถึงเมธาวี คิดถึงอะไร นี่ อ่ะโอ้ยหัวล้อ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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเธอ นะคะพูดถึงเมธาวีคิดถึงอะไร เช่นเดียวกันวรรณกรรมทุกเรื่องศิลปะทุกเรื่อง มันก็มีชื่อของเขาเรื่องที่พวกเราคุยกันเมื่อกี้คือสามก๊ก แม่ชอบคำนี้ แล้ว สามก๊ก เวลาดูวิเคราะห์แม่ทำอย่างนี้แบ่งออกเป็นสองส่วน กับเหเรือเราได้กาบกับเหเรือสามก๊กเราได้สามกับก๊กมาวิเคราะห์สามนี่มันไม่น่าจะมีปัญหามาดูคำว่าก๊กน่าจะแปลว่าอะไรลูก ได้อะไรอีกเออหมู เออโอเค ผู้แต่งก่อนเลยผู้แต่งผู้แต่งผู้แต่งรู้ไหมคือใคร อันนี้คือเป็นผู้แต่งภาษาภาคภาษาจีน ส่วนภาคภาษาไทยคือเจ้าพระยา
พระคลัง
หนนี่อยู่ในวงเล็บหรือต่อจากพระคลังเลยลูก
ในวงเล็บค่ะ
ว่าหนนี้คือชื่อ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นเหมือนกับโกษาเหล็กกับโกษาปานเช่นเดียวกันมีตำแหน่งที่เทียบเท่ากันแล้วก็มีทับสร้อยเพื่อเป็นการบอกชื่อนั่นเองตำแหน่งเทียบเท่ากันนะคะอันนี้คือในส่วนของคร่าวๆต่อไปลูก ใบความรู้เดี๋ยวเราดูใบความรู้ไปพร้อมกันก่อนว่าใบความรู้แม่รบกวนส่งต่อกลุ่มหลังนะกลุ่มนี้นะส่งต่อกลุ่มนี้กลุ่มนี้แม่ส่งให้หญิงกลุ่มเดียวส่งไปด้านหลังสิลูกนั่นแหละเลือดสูดของหนูส่งฉีกไปทางนั้น ของหนูน่าจะเหลือนะลูกเนาะอ่าแล้วก็ของหนูสมาชิกในกลุ่มแจกค่ะดูใบงานหน้าแรกหน้าแรกคือหน้านี้ หน้านี้ หน้านี้ หน้านี้หน้านี้หน้านี้เห็นอะไรบ้างเกี่ยวกับอันนี้ หนูเห็นอะไรบ้างลูก เห็นตัวละครมีกี่ตัวลูก
ห้า
กี่ตัวลูกห้าตัว ห้าตัวแม่ถามอะไรทีนี้ หนึ่งชื่อตัวละครสอง ชื่อก๊กชื่อก๊ก ชื่อก๊กแสดงว่าน่าจะอยู่ก๊กเดียวกันหรืออยู่คนละก๊กก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะมีอะไรอีกคะลูกที่แม่ถาม มีพี่น้องร่วมสาบานตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของคนที่หนึ่งเนาะต่อไปมีอะไรอีกโลกรายละเอียดในงานชิ้นนี้
มีตำแหน่งพฤติกรรม
มีตำแหน่งพฤติกรรมด้านกี่ด้านสี่ละ
การครองเมือง
นะคะแล้วก็มีเออเมืองแสดงว่าตัวละครใดที่มีคำว่าครองเมืองแสดงว่าเป็นเจ้าเมืองหรือว่าเป็นผู้อาศัย
เจ้าเมือง
ฉะนั้นเวลาตอบตอบให้ครบตามนี้นะคะพลิกไปด้านหลังค่ะลูก ด้านหลังมีอะไรคะลูกหนูเห็นอะไรลูก เค ดับเบิลยู แอล เค ดับเบิลยู แอล คืออะไร เค ดับเบิลยู แอล ก็คือการเรียนรู้ที่เป็นลำดับขั้นตอนอยู่สามขั้นด้วยกันขั้นตอนแรกคือขั้น K มาจากอะไรลูกทบทวนความรู้ เค ดับเบิลยู แอล
No.
ก็คือ know หรือ knowledge นั่นเองคือความรู้ที่ลูกรู้แล้วเกี่ยวกับสามก๊กเมื่อกี้ที่ลูกรู้คือลูกบอกว่ารู้อะไรนะลูกรู้ผู้แต่งใช่ไหมลูกผู้แต่งภาคภาษาจีนแล้วก็ภาคภาษาไทยอ่าภาคภาษาจีนแม่ขออนุญาตใช้ตัวย่อใช้นิดคือล่อกวนตงภาคแต่เออภาษาไทย ผู้แต่งภาคภาษาไทยชื่ออะไรลูก
เจ้าพระยาพระคลัง
เจ้าพระยา พระคลัง แล้วก็ในวงเล็บโหอย่างนี้นะคะอันนี้คือความรู้ที่ลูกมีอยู่แล้วลูกรู้อยู่แล้วในส่วนของ K ต่อไปลูกตัวอะไรคะลูกที่ลูกเห็น ช่องต่อไปคือช่องอะไรลูก
W
W คืออะไรลูก
What to know
สิ่งที่อะไรลูก
สิ่งที่ต้องการรู้จากเรื่อง
สิ่งที่ลูกต้องการรู้จากเรื่อง ก็คือ ดับเบิลยู วัน ลูกอยากรู้เรื่องอะไรมั้งลูก พูดถึงสามก๊ก บางคนบอกว่า ได้ยินกวนอูบ่อย กวนอูคือใคร ถ้าแม่บอกว่า กวนอูอยู่คนละฝั่งกับโจโฉ ทำไมกวนอูต้องไปอยู่กับโจโฉ อ่า มีใครอยากลองสิลูก กลุ่มต่อไปมีใคร เราจะตั้งคำถามตรงช่องนี้ไว้ว่ายังไง เพื่อตอบ เพื่อหาคำตอบให้กับตนเอง แล้วก็เป็นทิศทางในการเรียนรู้ มีอะไรลูก โจโฉทำไมนะลูก ถามได้เลย โจโฉเป็นยังไง โจโฉทำไมต้องไปตีเมืองกวนอู เพราะต้องการกวนอูไปเป็นทหารจริงหรือไม่ คนอื่นค่ะลูก คนอื่นค่ะ เราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราไม่จำเป็นต้องเปิดดูในหนังสือ แต่เป็นการตั้งเป้าหมายไว้ก่อนว่า ลูกอยากรู้เรื่องอะไร ต้องมีการตั้งเป้า เราลองคิดกลุ่มละหัวข้อซิ ลองช่วยกันคิดดูซิว่า หัวข้อที่เราอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะตั้งประเด็นคำถามไว้ว่าอะไร อ่าอย่างเช่น กวนอู ตัวทำไมกวนอูหน้าแดง เคยได้ยินไหมกวนอูหน้าแดง เราสามารถตั้งอะไรได้อีกทำไมโจโฉไม่ฆ่า กวนอู ระหว่างที่กวนอูไปอยู่กับโจโฉ เล่าปีไปอยู่ตรงไหนได้ไหมลูก อันนี้คือรูปแบบหรือตัวอย่างการตั้งคำถามนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้ตั้งไว้ เราควรจะตั้งเป็นรายบุคคลหรือตั้งเป็นกลุ่มดีลูกในเมื่อเรานั่งกันอย่างนี้ นั่งกันเป็นกลุ่ม เราตั้งกลุ่มละกี่ข้อดี ตั้งไว้สักกี่ข้อดีเพื่อเราที่จะได้คำตอบ คำตอบของลูกจะอยู่ในนี้อ่ะสามข้อ ใครคิดว่าสามข้อโอเคพอเหมาะพอควร ยกมือ ใครคิดว่าห้าข้อกำลังดีเลยเลขสวย ไม่มีใครสนใจเลยเหรอ ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดสามข้อนะคะสำหรับช่อง ดับเบิลยู ก็คือ want สิ่งที่ลูกต้องการอยากรู้ สิ่งที่อยากรู้นะคะ งองอวุยก็ใครดูแลลูกใครเป็นโจโฉ โจโฉมีตำแหน่งอะไรลูก เออเป็นมหาอุปราชนะลูกเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระเจ้าชื่อมีชื่อว่าอะไรลูกมหาอุปราชของพระเจ้าเฮียนเต้นั่นเอง พระเจ้าเฮียนเต้นะคะ โจโฉเป็นคู่อริกับใครลูก เล่าปี โจโฉเป็นคู่อริกับเล่าปีเล่าปีอยู่ก๊กไหนลูก โจ๊กโก๊กนั่นเอง มีเล่าปีเป็นแม่ทีมใหญ่ เล่าปีมีพี่น้องร่วมสาบานกี่คนลูก สองคนประกอบไปด้วย กวน เตียวหุยมีคำสาบานสามข้อข้อแรกขอตายวันเดือนปีเดียวกันข้อที่สอง จะช่วยกันกอบกู้ เมืองจีนประเทศจีนกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นนั่นเองเพราะเขาเชื่อว่าเล่าปี่เนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์สุดท้าย หากใครมีภัย จะไปช่วยทันทีทันใดนั่นเองอันนี้ก็คือมีพี่น้องร่วมสาบานสามคนเออร่วมกันสามคนเนาะกวนอูแล้วก็เตียวหุย ชื่อยากนิดนึงนะลูกเป็นภาษาจีนสุดท้ายงอกกเป็นของซุนกวนนั่นเอง ซุนกวนจะมี ทหารที่เก่งมาก ในเรื่องการรบทางน้ำเพราะอะไรลูกดินแดนแถบที่ซุนกวนเนี่ยปกครองอยู่เนี่ยติดกับน้ำหมดเลยฉะนั้นฉะนั้นทหารเรือเนี่ย very good แต่ทหารบกอะดับอนาถ ฉะนั้นรบกับโจโฉทีไรแพ้ทุกทีเพราะโจโฉครองแผ่นดินใหญ่ของส่วนใหญ่ทหารบกเก่งแต่เอาโจโฉไปรบทางเรือดับอนาถ ฉะนั้นโจโฉไปกี่ส่วนหกมีสิบนะ จกก๊กได้กี่ส่วน ส่วนเดียว งอก๊กของซุนกวนได้กี่ส่วนลูกสามส่วนโอ้น่าอเนจอนาถมากเลยหนึ่งส่วน เพราะความที่เขามีจิตใจดีมีเมตตาเดี๋ยววันนี้ดูว่าตัวละครของเรา จะได้ครบหรือไม่คำถามเป็นยังไงมั่งลูก คำถามคำถามตอนนี้มีในใจยังคะแต่ละคนในกลุ่มมีอยู่หกคนในกลุ่มนี้มีสามคนเราสามารถตั้งคำถามทุกคนตั้งคำถามแล้วก็แชร์กันแลกเปลี่ยนเฮ้ยคำถามของแกดีไหมคำถามของฉันดีไหมสรุปเอาของใครในกลุ่มแล้วก็เขียนลงในช่อง L นะตอนนี้พร้อมยัง พร้อมพร้อมพร้อมพบกับสามก๊กแน่ยังพร้อมนะคะ ดีนะลูกระวังพลาดนะ โจหยินนะคะเราสามารถจดไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังได้ว่าโจหยินคือใครนะคะนี่คือโจหยินแม่ทัพแล้วก็เป็น เอ่อกลุ่มที่จะมาบุกตีเมืองของเล่าปี่เล่าปี่มีเมืองปกครองอยู่ชื่อเมืองอะไรเดี๋ยวเราติดตามไปเรื่อยๆอ่าอันนี้ลำดับแรกต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปค่ะดู โจหยินเป็นแม่ทัพคนสำคัญที่อยู่ข้างกายของโจโฉมาตลอด
โจหยินเอ้ย คนเดินตามตำรามีแต่โง่ทั้งนั้น เดี๋ยวเมื่อไหร่
อ่าโจโฉมีตำแหน่ง
จะเป็นผู้นำทัพได้สักที
ทันไหม
ที่บุกอยู่หลายวัน
ทันไหม ไม่ไม่ทันอ่าได้ได้ได้แม่ย้อนให้
ข้าใช้ทหารหลายแถวทั้งนั้น พวกฝีมือ ไอ้จะจะไป
อ่าได้เดี๋ยวย้อนให้ได้ค่ะ
ข้าจงใจปล่อยไว้ให้เล่าปี่อยู่นิ่ง อะไรนะครับ นี่
อ่านี่โจอินใครไม่ทันเมื่อกี้ short note ไปได้ถ้าลูกไม่ทัน short note ไว้ก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจเห็นอะไรอย่าเพิ่งฟันธง
โจอินนะ
ดูไปเยอะๆ
คนเดินตามตำรามีแต่โง่ทั้งนั้น เดี๋ยวเมื่อไหร่
นี่คือโจโฉที่เรากล่าวถึงเขาเป็นบุรุษที่มีคติประจำใจว่าทรยศคนได้ทั้งโลกแต่จะไม่ให้ใครทรยศเขาแม้แต่เพียงคนเดียวเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระเจ้าเฮียนเต้นั่นเอง มีแดงนะกับใบงานแล้วมันชัดเจนตรงปุ๊บสามารถจดลงไปได้แต่ถ้าลูกยังไม่มั่นใจลูกสามารถ short note ไว้ก่อนแล้วก็เอามาเขียนเพื่อเออตอนที่แม่ให้ทำกิจกรรมได้นะคะแต่ถ้ายังถ้ามั่นใจแล้วก็ลุยเลยนะคะถ้าใบหน้าตรงปุ๊บก็ดำเนินการได้เลยนะคะเออโอเคเนาะข้อมูลบางข้อมูลมีอยู่บนนี้หรือยังลูกมียังมีแล้วมันคือความรู้เดิมใช่ไหมลูกมันคือความรู้เดิมที่ลูกรู้มาแล้วลูกสามารถเอาไปเขียนในตอนที่หนึ่งของแม่ได้เลยอ่ะไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะเล่าปี่คิดว่าตัวเองสืบเชื้อสายมีความเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ฮั่นนั่นเองคนนี้คือใครอ่ะจำผู้ชายคนเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ดีนะ
ในกระจกไม่มีใครครับ
อันนี้เล่าปี่หน้าชัดๆนะลูก
ท่านที่นี่ก็ไม่มีคน
คนนี้คือเตียวหุยจำไว้เตียวหุยจะเป็นชายที่มีรูปร่างใหญ่มีหนวดเขาเฟิ้มมีดวงตาที่ดุนะคะอันนี้ลักษณะของเตียวหุยนะคะเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับใครข้อมูลบางส่วนตรงนี้เรามีแล้วนะลูกทันไหมคะลูกทันไหมเราจะได้จำตัวละครได้เพราะว่าหนึ่งตัวละครเยอะสองตัวละครเป็นภาษาจีนทั้งหมดแล้วก็เป็นเรื่องที่เราตัดมาดูเนี่ยตอนตรงกลางเรื่องจะทำให้ลูกเนี่ยเข้าใจที่ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งแต่ ว่าไม่เกินความสามารถของเรา พฤติกรรมตอนนี้ยังเหลือพฤติกรรม แต่จำฉากก่อนหน้านี้ได้ไหมเตียวหุยบอกว่ายังไงลุยเลยใช่ไหมแสดงว่าเป็นคนยังไงลูกลุยเลย
ใจร้อน
ใจร้อนเป็นยังไงอีก
บวม
วู่วาม ไม่รอบคอบไปถึงข้างบนนั้นเลยลองได้เลย ใช่ไหมคะอันนี้คือพฤติกรรมหนึ่งด้านของเตียวหุยที่ดูได้จาก เอ่อที่เรานำมาให้เตียวเลี้ยวนะคะไปเกลี้ยกล่อมเพื่อเอากวนอูมาอยู่เป็นเพื่อน
ถวแดงสู้ บนเขาไม่มีนายทัพ คิดว่าพวกเขาคงอยู่ใต้
มาอยู่เป็นทหารของโจโฉนั่นเอง
เดี๋ยวเลี้ยว ครับท่าน ได้ยินว่าท่านเป็นเพื่อนสนิทกับกวนอูใช่ไหม ใช่
อ่าเตียวเลี้ยวนี่คนนี้เตียวเลี้ยวลูกเตียวเลี้ยวคือใคร เตียวเลี้ยวคือใครลูกทันไหมเมื่อกี้ เตียวเลี้ยวคือขุนพลคนสำคัญของโจโฉ ที่สำคัญเตียวเลี้ยวเป็นเพื่อนสนิท ของ กวนอู ทันไหมทันไหมเตียวเลี้ยวเป็นเพื่อนสนิทของกวนอูนับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง เจอความผิดพลาดของลูกหรือยัง เจอแล้วลูกผิดตรงไหน ลูกใจเร็วใช่ไหมคะลูกตัดสินใจเห็นไหม เจอความผิดพลาดไม่เป็นไร เป็นแม่ทัพ เตียวเลี้ยวคือแม่ทัพคนสำคัญของโจโฉโจโฉมีแม่ทัพทั้งหมดห้าคนนั่นเองมีโจหยินมีเตียวเลี้ยวอีกสามคนเราไม่ต้องไปรู้จักเขาเพราะว่าเราไม่ได้เรียนเอาแค่นี้พอสองคนเราก็แย่แล้ว แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับกวนอูก็เลยต้องให้คนนี้ไปเพราะอะไรลูกเตียวเลี้ยวขึ้นไปความรู้สึกกวนอูเป็นยังไงลูกเหมือนศัตรูไหม ไม่เหมือนมันเหมือนกับจดโน้ตไว้ ไปแล้วนะคะอันนี้ไปจริงๆนะเนี่ย
กวนอูเป็นคนซื่อฝีมือสูงเราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว ไม่อยากให้ท่านไปเกลี้ยกล่อมเขาหน่อยจะดีไหม
ไปเกลี้ยกล่อมเป็นยังไง
นายท่าน
คอยดูนะ
งานนี้เห็นที่ข้าจะรับหน้าที่ไม่ไหว อืมทำไม เพราะข้ารู้นิสัยกวนอู คนคนนี้ยอมตายดีกว่าก้มหัวให้ใคร ถึงข้าพูดยังไงเขาก็คงจะไม่ยอมฟังเป็นอันขาด
ยอมตาย
ท่านเตียวเลี้ยวฟังข้าสักนิด ถ้ากวนอูคิดจะตายแล้วก็ เอางี้
เมื่อรู้ข่าวเล่าปี่วันไหนจะไปหาทันที ถามว่าข้อไหนขอให้ตนเองมีไหมลูก มีไหมลูก ไม่มีค่ะ ไม่มีแสดงว่าเขาทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็ถือวาจาสัตย์ของเขาที่เขาได้ให้คำสาบานไว้ว่า จะ ขออย่างนี้หนึ่งสองสามส่วนเตียวเลี้ยวกลับมาดูเตียวเลี้ยวเกลี้ยกล่อม ถามว่าเตียวเลี้ยว มีวาทศิลป์ไหม เอาประเด็นไหนขึ้นมาก่อน กวนอู ซื่อสัตย์แล้วก็ถือวาจา สัตย์เป็นอย่างยิ่งก็คือพูดอะไรไปจะทำตามวาจาของตนเอง เตียวเลี้ยวเอาตรงไหนขึ้นมาเล่นก่อนคะ เอานี้เลยเอาคำสาบานมาเล่นเลย เป็นยังไงลูก เราเป็นคนอูจุกไหมจุกเลยสาบานไว้แล้วอะไรที่จะผิดคำสาบานเหรอเป็นไปไม่ได้สองเอาใครมาเล่นอีกเอาภรรยาของเล่าปี่ก่อนเล่าปี่ไปออกรบฝากภรรยาทั้งสองไว้กับ กวนอู ถ้ากวนอูตายพี่สะใภ้โดนทหารย่ำยีแน่ฉะนั้น สองข้อนี้เป็นชนวนเหตุ ให้กวนอู ยอมที่จะรักษาชีวิตแต่ประเด็นใหญ่ก็คือ เมื่อรู้ว่าเล่าปี่อยู่ตรงไหนเขาจะตามไปช่วยทันทีรักษาชีวิตไว้เพื่อทำตามคำสาบานข้อที่สามข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองด้วยฉะนั้นข้อที่สามเป็นให้เป็นข้อที่ทำให้เขาตัดสินใจได้ว่า เขาจะไปจากเงื่อนไขตรงนั้น ตอนนี้หน้าที่หนึ่งใครยังไม่เสร็จยกมือ ค่ะตรงไหนเลิก ตรงไหนนะลูก โจโฉคืออะไรลูกโจโฉครองดินแดนอะไรลูก โจโฉครองตรงไหนลูก โจโฉครองดินแดนส่วนใหญ่ก็คือก๊กชื่ออะไรลูกโจโฉ
โอ้ย
บุยก๊กนั่นเองมีตรงไหนอีกลูก ด้านดีของโจโฉมีอะไรบ้าง อ่าฉลาด
ใจเย็น
ใจเย็น
มีความอดทน
วางแผนเก่งความอดทนข้อเสียโจโฉมีอะไรลูก
รอบคอบ ทรยศเล่ห์
เจ้าเล่ห์ เยี่ยมมากกวนอูเหรอลูกข้อดีคืออะไร
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ฝีมือดี
ฝีมือล้ำเลิศข้อเสียล่ะ
เชื่อคนง่าย
เออมีความใจอ่อนแต่ใจอ่อนก็มีเหตุผลของเขาก็สามารถ อนุโลมหรืออนุมานไปในส่วนนี้ได้ ต่อไปลูกคนสุดท้ายคือใครลูกโจหยินหรือเตียวเลี้ยวบอกแม่
เดียวเดียว
เตียวเลี้ยวเตียวเลี้ยวข้อเด่นคืออะไรลูก
หวานล้อมเก่ง
หวานล้อมเก่งใช้คำว่าวาทศิลป์ได้ไหมลูกใช่นะคะใครยังไม่ได้ตรงไหนอีกลูก
เป็นที่ก้า
เล่าปีเล่าปีข้อดีคืออะไรลูก รักชาติรักแผ่นดินข้อเสียละลูก ข้อเสียอะไรลูก ไม่รอบคอบเห็นไหมคะเล่าปี่หลงกลโจโฉใช่ไหมไปตีค่ายตอนกลางคืนถูกตลบหลังกลับมาเสร็จไหมลูก เสร็จหน้าที่หนึ่งไหมลูกเสร็จหน้าที่หนึ่งทีนี้มันหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วพลิกกลับไปที่หน้าสองดูข้อที่สามให้แม่หน่อยลูก